นะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับใครที่มีโรงไฟฟ้านะครับ แล้วหนึ่งอยากขายหรือ อยากเอาบริษัท ของโรงไฟฟ้านั้นเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับ เรามีที่ปรึกษานะครับเรามีที่ปรึกษาอยู่นะครับเพราะว่าการที่คุณลงทุนในธุรกิจโรงไฟฟ้าเนี่ยมันคืนทุนระยะยาวนะครับมันคืนทุนประมาณ สิบปีนะครับก็จะมีกำไรก็ สิบ สิบเอ็ดปีแล้วนะครับ เจ้าของโรงไฟฟ้าที่พัฒนาโครงการก็อาจจะแก่ไปซะก่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยโรงไฟฟ้าที่ ซี โอ ดี แล้วนะครับ เรามีที่ปรึกษาการเงินที่ เก่งกาจพอสมควรนะครับที่จะ เอาโรงไฟฟ้าที่ ซี โอ ดี แล้วเนี่ย เข้าตลาดหลักทรัพย์ภายใน สองถึงสาม ปีก็ได้แล้วนะครับ ไม่ต้องรอเก็บเงินค่าไฟนะครับจนรอคืนทุน สิบถึงยี่สิบ ปีนี้ เดี๋ยวแก่ซะก่อนนะครับไม่ได้ใช้ตังก่อนนะ ก็ ใครมีโรงไฟฟ้าที่จะขายนะครับใครที่มีโรงไฟฟ้าที่ ซี โอ ดี แล้วนะครับอยาก เข้าตลาดหลักทรัพย์ ในไทยนะครับเราก็มีที่ปรึกษา consult อยู่นะครับ คุณสนใจก็ทักไลน์มาเลยนะครับเดี๋ยวมาทำกันนะครับ จะได้รีบรวยนะครับเดี๋ยวแก่กันก่อนนะครับสวัสดีครับ